สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับเพียงแค่เรากรอกรหัสโค้ดอั่งเปาก็สามารถลุ้นรับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ได้แล้วนะครับใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมเพียงแค่เรากรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถรับเงินได้แล้วนะทำแบบไหนอย่างไรถึงจะรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ฝากดูในคลิปนี้เลยนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เนาะจะได้ไม่พลาดในส่วนของโค้ดอั่งเปาในครั้งถัดไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับโค้ดกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ จากนั้นเนี่ยดูในคลิปนะครับจะมีรูปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย แอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่เสียเงินในการดาวน์โหลด ไม่เสียเงินในการซื้อแอป และก็ไม่เสียเงินในการสมัครนะครับใครที่สนใจก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ารอรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้ หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยสมัครเลยแม้แต่ครั้งเดียว สามารถดูตามคลิปด้านล่างได้นะครับจะมีวิธีการสมัครไว้ให้ สามารถกดสมัครติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมโอเคนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถเปิดแอปเข้ามาใช้งานในการทำเงิน TrueMoney Wallet ได้เลย ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการเล่นในการใช้งานนะครับสามารถดูด้านล่างคลิปได้นะผมจะมีคลิปแรกนะครับเป็นวิธีการสมัครวิธีการใช้งานในคลิปที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับขั้นตอนเบื้องต้นในการใช้งานแต่ละเมนู แล้วก็การทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับสำหรับเมนูนะครับด้านล่างเนี่ยมีทั้งหมด ห้า เมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลย ก็จะมีหน้าแรกร้านแอปนะครับแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเชิญเพื่อนแล้วก็กระเป๋าตังค์นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของเมนูหน้าแรกก่อนนะครับสำหรับเมนูหน้าแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของการทำภารกิจนะครับในการรับรายได้เพิ่มเติมเนาะด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นแท็บในส่วนของคะแนนของเรานะครับแล้วก็เป็นเงินดอลลาร์นะอ่าตัว T สีเขียวนะครับจะเป็นในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัว X สีดำจะเป็นเหรียญคะแนน แล้วก็สีฟ้านะครับจะเป็นเหรียญคะแนนเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นในส่วนของการทำภารกิจรายวันนะครับที่เราสามารถทำในการรับคะแนนสีฟ้าได้ในแต่ละวันนะครับแล้วก็จะมีการหมุนวงล้อในการลุ้นรับเงินรางวัลด้วยนั่นเอง ต่อมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมนะครับเงินปันผลนะครับจากการโฆษณานะครับผมตรงนี้ เราสามารถเข้าร่วมเงินปันผลตรงนี้ได้นะครับแชร์นะครับผมรับไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับวิธีการเข้าเล่นนะครับผมเราก็กดเงินนะครับปันผลงวดนี้นะครับด้านล่างกดเข้าไปเลยจากนั้นเนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับว่าเรามีในส่วนของเหรียญสีฟ้าของเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ใส่ยอดลงไปเลยนะครับผมใส่แค่หนึ่งร้อยพอเนาะเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มด้วยนะทำอย่างไรนะครับในส่วนของเงินปันผลตรงนี้จะได้รับเพิ่มขึ้นนะครับก็ดูการค้นหาตรงนี้เพิ่มได้นะครับเขาจะมีการอธิบายไว้นะครับว่ามันคืออะไรทำอย่างไรถึงจะได้รับเพิ่มนะครับต่อมาตัวบวกตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำเชิญชวนเพื่อนตรงนี้นะครับตรงนี้เขาไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับเนาะถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราก็กดเชิญชวนตอนนี้ได้เลยหนึ่งนะครับเชิญชวนเพื่อนนะครับเขาจะมีรางวัลคำเชิญดูรายละเอียดเพิ่มเติมในข้อที่หนึ่งให้เราดูนะครับแล้วก็ข้อที่สองรางวัลคำเชิญหลายระดับเนาะก็สามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้ถ้าหากว่าเราอยากจะรับรายได้เพิ่มขึ้นนะครับและก็เป็นข้อที่สามนะครับรางวัลประจำสัปดาห์นะครับก็คือตรงนี้เราสามารถทำการแนะนำเพื่อนไปนะครับเมื่อถึงระดับตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยเราก็สามารถกดรับเงินรางวัลเพิ่มเติมได้นะตรงนี้จะเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะทั้งสามเมนูตรงนี้นะครับต่อมานะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับตรงนี้เนี่ยเราได้รับมาฟรีอยู่แล้วนะเราสามารถอัปเกรดระดับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเพื่อที่จะรับเหรียญเพิ่มได้นะครับแล้วก็สามารถทำรายได้เพิ่มได้ขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวตรงนี้นะครับที่เป็นตัวแอปนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้เลยต่อมารูปแอปนะครับผมตรงเมนูที่สองด้านล่างนะครับร้านแอปเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีแอปเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มได้ในการเข้ามาเล่นตรงนี้เนี่ยหนึ่งเลยควรระวังนะครับมันจะมีแอปเกมที่เป็นการเดิมพันเนาะอันนี้นะครับอันนี้นะครับก็ให้เราควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนการเล่นถ้าเราเล่นแล้วเราเสียรายได้นะครับหรือว่าเราคะแนนหายไปหมดเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นการใช้คะแนนในการเล่นหรือว่าใช้เงินดอลลาร์ในการเล่นนะครับก็ควรที่จะหาข้อมูลก่อนนะครับผมการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆนะครับก็ควรที่จะดูด้วยว่าเกมนั้นเนี่ยมันมีการเติมเงินในเกมหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนี้เนาะ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด คะแนนเนี่ยเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดแปดหก ดอลลาร์กดเช็คดูก่อนได้เลยพอเรากดเช็คดูนะครับให้เราเลื่อนดูก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันมีการเติมเงินในตัวเกมหรือเปล่าถ้ามีเราไม่ต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องนะอันนี้มีนะครับก็ข้ามไปเลยก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูที่สองนะต่อไปนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับตัวแรกนะครับอันนี้เนี่ยเราได้รับมาฟรีอยู่แล้วนะครับทุกคนได้รับฟรีเราสามารถเข้าไปอัปเกรดได้นะครับกดคำว่าอัปเกรดนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวเพชรสีม่วงนะครับผมตรงนี้เราสามารถรับเพชรได้นะครับเมื่อเรามีตัวสัตว์เลี้ยงขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาซื้อนะครับแล้วก็อัปเกรดระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่ที่แปดล้าน บี นะประมาณแปดล้านเพชรนะครับมันใช้ซื้อตัวละครเพิ่มไม่ได้นะเราต้องซื้อตัวระดับเลเวลที่เหมือนกันนะครับมาอัปเกรดให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเราอัปเกรดระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการรับเหรียญตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวสัตว์เลี้ยงตัวที่สองตรงนี้นะครับผมมันจะใช้ได้แค่ตัวเดียวเนาะในการที่เราจะไปติดตั้งในหน้าแรกนะครับตัวที่สองตรงนี้เนี่ยจะเป็นการซื้อนะครับผมโดยการใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อเหรียญ X หรือว่าเหรียญสีดำก่อนนะครับแล้วก็เอามาซื้อตัวสัตว์เลี้ยงอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงทุนนะผมใช้เงินในการเล่นเกมฟรีสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็นำไปซื้อแต่ถ้าใครจะเติมเงินซื้อเลยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับแนะนำให้เราเล่นฟรีไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนในการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกำไรให้เราเร็วขึ้นเนี่ยมันจะไม่คุ้มนั่นเองนะครับเมนูที่สี่นะครับการเชิญเพื่อนเนาะอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับเมนูที่ห้านะครับกระเป๋าตังกระเป๋าตังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet หรือธนาคารรวมไปถึงเหรียญคริปโตอ่าตรงนี้ผมมียอดอยู่ที่ หกสิบหกจุดห้าเก้า ดอลลาร์เนาะก็รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทจุดศูนย์ห้า สตางค์เวลาเราจะทำการขายเหรียญนะครับก็ให้เรากดมาที่การค้าขายตรงนี้นะครับพอเรากดเข้าไปนะให้เราเลือกเหรียญที่เราต้องการขายก่อนนะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็เลือกนะครับสักหนึ่งเหรียญเนาะแล้วก็กดไปที่ฝั่งขายนะครับแล้วก็กด max ทั้งหมดเลยตามยอดเหรียญที่เรามีนะครับมันก็จะขึ้นเป็นดอลลาร์ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดขายได้เลยนะครับแล้วก็กดเช็คดูความคืบหน้าได้เลยนะครับแค่นี้เลยนะในการขายเหรียญคะแนนนะครับต่อไปการถอนเงินนะครับก็กดมาที่การถอนตรงนี้สำหรับการขายเหรียญนะครับก็คือจะมีการเลือกด้านบนตรงนี้นะครับสองแบบหนึ่งคือการเลือกธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็เป็น ซี ทู ซี นะครับเราสามารถเลือกได้การถอนเงินขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับดอลลาร์เนาะหรือประมาณสามบาทไทยนะอันนี้คือการถอนเงินขั้นต่ำจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเลือกวิธีการชำระเงินนะครับผมจะเลือกอันแรกนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางการขายนะครับในการรับเงินเข้าในส่วนของบัญชีของเราเนาะจะมีให้เราเลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับส่วนธนาคารเนี่ยก็คือเราจะต้องมีอย่างน้อยนะครับยี่สิบสี่บาทขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าผมเลือกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกธนาคาร TrueMoney Wallet แล้วก็เป็นช่องทางของเหรียญคริปโตนะครับอันนี้ก็ดูให้ดีก่อนนะครับในการถอนเงินเนี่ยหนึ่งดอลลาร์นะครับเขาจะให้ rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าบาทจุดแปด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์แต่ถ้าเทียบในราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยราคาดอลลาร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกบาทเนาะทำไมถึงเขาให้ rate ราคาสามสิบห้านะครับมันเป็นตลาดอ่าเป็นคนกลางที่เขารับซื้อนะครับเขาจะให้ rate เราแค่ประมาณนี้นะครับผมใครที่มองว่ามันได้น้อยกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่เราชอบนะการถอนเงินก็มีสอง สองช่องทางที่ผมถอนบ่อยๆก็คือธนาคารแล้วก็ wallet นะครับสามารถเลือกถอนได้เลยวิธีการถอนเงินด้านล่างมีนะครับอันนี้คือการถอนนะครับต่อมานะครับในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เรากดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือแล้วก็กดมาที่โค้ดอั่งเปาตรงนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงในช่องนี้ให้นะครับแล้วก็ให้เราดูในช่องนี้เลยนะครับถ้าใครดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปแล้วก็เข้าไปพิมพ์ในแอปนะครับโอเคนะครับนี่คือรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษและก็ตัวเลขนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลย V V เจ็ด E แปด หนึ่ง W นะครับก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยตรงนี้นะครับผมได้รับสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมจำนวนหก สิบเจ็ดจุดแปดเก้า บูนะครับหรือว่าตัวเหรียญสีฟ้าตรงนี้ให้เรากดกลับไปเช็คดูในบัญชีของเราได้เลยพอเรากดกลับมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่เหรียญของเราตรงนี้นะครับผมที่เป็นเหรียญสีฟ้าเนาะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการ refresh ดูว่าตัวในส่วนของโค้ดอั่งเปาที่เรากรอกไปเนี่ยมันเข้าหรือยังนะครับผมถ้ามันเข้ามันก็จะขึ้นแท็บด้านล่างให้เราดูเนาะแล้วก็รอดูตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กรอกแล้วเนี่ยได้รับเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ถ้าอยากให้ผมมาแจกโค้ดอั่งเปาอีกเนี่ยก็กดติดตามกดแชร์คลิปออกไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ